สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็นำเรื่องราวดีๆของประเทศไทยนะครับ ที่สามารถรั้งอันดับหนึ่งในอาเซียน จากดัชนีเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ Sustainable Development Goals Index สองพันยี่สิบสาม ถ้าออกเสียงไม่ถูกต้องก็กราบขออภัยนะครับ ก็มาจากเพจ Thailand and Neighbors นะครับ ได้โพสต์ข่าวนี้ไว้หลายวันแล้วล่ะครับ ซึ่งผมเห็นว่าเป็นเรื่องราวดีๆของประเทศไทยนะครับ ก็อยากจะเอามาเผยแพร่ต่อไป ต้องขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับข้อมูล สำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับรายงานเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นรายงานตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้ ประเทศไทยมีผลการดำเนินงานโดยรวมตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด อันดับสองเป็นของเวียดนาม ร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสาม อันดับสามเป็นของสิงคโปร์ ร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด อันดับสี่ อินโดนีเซีย ร้อยละ เจ็ดสิบจุดสอง อันดับห้า มาเลเซีย ร้อยละ หกสิบเก้าจุดแปด อันดับหก ฟิลิปปินส์ ร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง อันดับเจ็ด บรูไน ร้อยละ หกสิบห้าจุดเจ็ด อันดับแปด กัมพูชา ร้อยละ หกสิบสี่จุดแปด อันดับเก้า สปป.ลาว ร้อยละ หกสิบสามจุดศูนย์ และอันดับสุดท้ายอันดับสิบ เมียนมา ร้อยละ หกสิบจุดสี่ การประเมินการพัฒนาที่ยั่งยืนจะใช้ดัชนีในการชี้วัด สิบเจ็ด ตัว ได้แก่ หนึ่ง ไม่มีความยากจน สอง ความหิวโหยเป็นศูนย์ สาม สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี สี่ การศึกษาที่มีคุณภาพ ห้า ความเท่าเทียมทางเพศ หก น้ำสะอาดและสุขาภิบาล เจ็ด พลังงานสะอาดที่ราคาไม่แพงและบริสุทธิ์ แปด งานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจ เก้า อุตสาหกรรมนวัตกรรมและโครงสร้างพื้นฐาน สิบ ลดความไม่เท่าเทียมกัน สิบเอ็ด เมืองและชุมชนที่ยั่งยืน สิบสอง การบริโภคและการผลิตอย่างมีความรับผิดชอบ สิบสาม การดำเนินการด้านสภาพภูมิอากาศ สิบสี่ ชีวิตใต้น้ำ สิบห้า ชีวิตบนบก สิบหก สันติภาพความยุติธรรมและสถาบันที่เข้มแข็ง และ สิบเจ็ด ความร่วมมือเพื่อบรรลุเป้าหมาย นี่แหละครับก็เป็นดัชนีที่เขาใช้ประเมินทั้งหมด สิบเจ็ด ตัว สำหรับดัชนีตัวที่ สิบสี่ ชีวิตใต้น้ำนี่ก็ขออธิบายเพิ่มเติมมันก็คือการจัดการทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลอย่างเหมาะสม การใช้ทรัพยากรทางทะเลอย่างคุ้มค่า ไม่ทำลายล้าง แล้วก็ดูแลประมงพื้นบ้าน จัดการกับการทำประมงที่ผิดกฎหมาย ดูแลรักษาท้องทะเล ไม่ให้มีมลภาวะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วสำหรับดัชนีตัวที่ สิบห้า ชีวิตบนบก นี่ก็คือการจัดการทรัพยากรธรรมชาติพวกป่าไม้ ไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่า ดูแลแม่น้ำลำคลองลดมลภาวะ การห้ามล่าสัตว์ห้ามค้าสัตว์ป่า รวมถึงการค้ามนุษย์ด้วย นี่เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ท่านสามารถศึกษาได้จากเว็บไซต์ thailand dot un dot org ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ แล้วก็มันจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับดัชนีชี้วัดแต่ละตัวสนใจก็เข้าไปศึกษากันได้นะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับการพัฒนาแบบยั่งยืนกันสักเล็กน้อยดีกว่านะครับ มีการให้ความหมายไว้ว่าเป็นรูปแบบของการพัฒนาที่สนองความต้องการของคนในรุ่นปัจจุบัน โดยไม่ทำให้คนในรุ่นต่อไป ในอนาคตต้องประนีประนอมยอมลดทอนความสามารถในการตอบสนองความต้องการของตนเอง การพัฒนาอย่างยั่งยืนก็จะมีส่วนประกอบพื้นฐาน สาม ด้านได้แก่ สังคม เศรษฐกิจ และก็สิ่งแวดล้อม ทั้ง สาม องค์ประกอบนี้ก็จะต้องเชื่อมโยงสัมพันธ์กันสำหรับการดำเนินการตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้น ประเทศสมาชิกก็มีการลงนามรับรองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็จะมีการรายงานผลการดำเนินงานจัดอันดับตามคะแนนโดยรวมของประเทศสมาชิกจะวัดความก้าวหน้าทั้งหมดในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของความสำเร็จตามดัชนีชี้วัดคะแนนจะคิดเป็นร้อยละ หากได้รับการประเมินคะแนนเต็มร้อยแสดงว่าบรรลุเป้าหมาย โดยมีการรายงานเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ประเทศไทยเราได้รับการประเมินมีผลการดำเนินงานอยู่ในอันดับโลกอันดับที่ สี่สิบสาม ซึ่งขยับจากเดิมเมื่อปีที่แล้วจากอันดับ สี่สิบสี่ ขึ้นมาหนึ่งอันดับจาก หนึ่งร้อยหกสิบหก ประเทศ และเราเป็นอันดับสามของเอเชียรองจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ และตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา ประเทศไทยมีผลการดำเนินงานตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน ห้า ปีติดต่อกันจนมาถึงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สำหรับประเทศไทยของเราได้มีการลงนามกับทีมสหประชาชาติประจำประเทศไทยในกรอบความร่วมมือว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนวาระปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนภายในปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นเป็นประเทศที่มีรายได้สูง มีการพัฒนาที่ครอบคลุมยั่งยืน มีภูมิคุ้มกันต่อวิกฤตต่างๆ สำหรับแก่นสำคัญของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน สรุปด้วยวลีสั้นๆว่าการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นี่แหละครับเป็นเรื่องราวดีๆที่ประเทศไทยเราสามารถทำได้ในอาเซียนเราเป็นอันดับหนึ่งมาห้าปีติดต่อกันแล้วนะครับ ในด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปฝากกดติดตามสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หากมีคำพูดใดผิดพลาดไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ